สวัสดีค่ะสนาแห่งอาณาจักรมังงะทุกท่านด้วยนะคะ ตอนนี้ทุกคนอยู่กับช่อง Ling&Ko senamanga นะคะ ตอนนี้เราอยู่กับมังงะเรื่อง มังงะเรื่อง <laughs> การครอบครองภรรยาสุดพิเศษของนายน้อยใจเสือนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณเพจผู้แปลนั่นก็คือเพจ Pie Folly ถ้าว่างก็ขยันนะคะเดี๋ยวแอดจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปด้านล่างนี้เนาะ เอาแล้วถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วก็ไปกันเลย เสี่ยวเสวีย คุณหนูใหญ่คนนี้เห็นแล้วรำคาญลูกตาจริงๆ ไม่เป็นไร อีกไม่นานคฤหาสน์หรูหลังนี้ และสถานะของคุณหนูตระกูลเสวียต้องกลายเป็นของฉัน ฉันถูกฝึกให้เป็นเครื่องมือที่ มีประโยชน์ตั้งแต่เด็ก ดังนั้นฉันไม่มีวันยอมตกอยู่ในเงื้อมมือของคุณหนูใหญ่ผู้โง่เขลาคนนี้หรอก
誰かの
ชาติก่อนก็แบบนี้ พอเห็นสายตาตื่นกลัวของเธอ มันทำให้ฉัน รู้สึกสงสารจับใจและไม่ได้ คิดเล็กคิดน้อยกับ การที่แม่พาเธอกลับมาเลยสักนิดเดียว ฉันปฏิบัติต่อเธอเหมือนน้องสาวแท้ๆ แต่ในเวลาเดียวกันนั้นสเวียโหรคงจะเยาะเย้ยฉันอยู่ในใจ พี่สาว ร้องไห้ทำไมล่ะเสี่ยวโหรไม่พอใจเลยหรือเปล่า ฉันเคยสืบเรื่องคุณหนูตระกูลเสวียมาบ้าง เลยได้รู้ว่าเธอเป็นพวกโง่ไม่มีสมอง ไม่เป็นที่รักของพ่อแม่ตั้งแต่เด็ก แค่ทำเป็นอ้อนนิดอ้อนหน่อย เธอก็จะใจอ่อน ไม่คิดเลยว่าจะถามคำถามแบบนี้ออกมา เอ๋ ฉันเกลียดคนที่ไม่พอใจในสิ่งที่ฉันจะเตรียมไว้ให้ที่สุด
誰かの声
ตอนแรกที่เห็นน้ำตาของเสี่ยวโหรก็ไม่ได้คิดอะไรหรอก แต่พอมาตอนนี้
その光が
ร้องไห้โอเวอร์ไปไหม ผู้ที่ ไม่รู้คงคิดว่าฉันเป็นคนบังคับเธอให้มากับฉัน ร้องไห้อะไร มาถึงบ้านตระกูลเสวีย ต้องดีใจสิถึงจะถูก ร้องซะขนาดนี้ แสดงว่าไม่ชอบบ้านตระกูลเสวียสินะ ไม่ใช่นะคะ หนูชอบบ้านตระกูลเสวียค่ะ และเพราะชอบมากถึงได้ร้องไห้ ตอนอยู่ที่สถานเลี้ยงเด็ก กำพร้าก็ออกจะน่ารัก แต่พอได้เอามาเทียบกับเสี่ยวเสวีย มันช่างขัดตา ไอ้ท่าทางเหมือนโดนรังแกนี่แสดงให้ใครดูกัน พอพอให้พ่อบ้านพาเธอไป แล้วก็จัดการอะไรให้เรียบร้อย อวินรู้เป็นผู้หญิงที่สงสัย แค่พูดประโยคสองประโยคก็ทำให้เธอสงสัยได้ ฉันจะต้องทำให้เธอไม่รังเกียจฉัน ก็แค่ความพ่ายแพ้เล็กๆน้อยๆ ฉันจะต้องหาวิธีเอาคืนให้ได้ ตอนเย็น เมื่อคุณพ่อรู้เรื่องนี้ก็ไม่ได้พูดอะไร เพราะเขาไม่ค่อยมีสิทธิ์มีเสียงเกี่ยวกับเรื่องในบ้านอยู่แล้ว เขาคิดแค่ว่าเด็กสาวคนนี้เหมือนกับตุ๊กตาและเด็กดี เลยไม่ว่าอะไรยิ่งโดนเด็กสาวเรียกว่าคุณลุงก็ยิ่งถูกใจ เสวียเสวียนั่งกินข้าวเงียบๆ ทำเป็นไม่รู้ว่าเด็กที่พามาจากสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าคนนี้นั้นไม่ได้น่ารักและเชื่อฟังอย่างที่เห็น คนนอกคนนี้ทำตัวอย่างกับเธอเป็นเจ้าของบ้านก็ไม่ปาน ไม่รู้เรื่องไง ว่าเวลากินข้าวเขาห้ามพูดกัน ไร้มารยาท เสวียเสวียโดนผู้เฒ่าเสวียเลี้ยงมาตั้งแต่เด็ก คุณชายเสวียและคุณนายเสวีย เลยไม่เคยได้สนุกกันตามประสาครอบครัว พอโดนเธอหยอกล้อ พวกเขาจึงยิ้มไม่หุบ มีแค่หลังจากอุบัติเหตุเมื่อ3 เดือนก่อนที่เธอเพิ่งเริ่มเชื่อฟังและเป็นเด็กดี ทำให้พวกเขาไม่เคยรู้สึกถึงความสุขของการที่ลูกสาวมาออดอ้อน ดูนะ ฉันจะค่อยๆกีดกันความรักที่พวกเขามีต่อแก และฉันก็จะกลายเป็นคุณหนูของตระกูลเสวียผู้มีคุณธรรม พ่อคะแม่คะหนูกินอิ่มแล้วค่ะ เสี่ยวโหล เธอก็ค่อยๆกินนะ อีกสักพักพ่อจะให้พวกเขาเอาน้ำแครอทที่ลูกชอบไปให้กินข้าวเสร็จก็พักสักแป๊บเถอะนะ ไม่นานมานี้แม่เลือกชุดสวยๆไว้ให้ลูกแล้ว อีกเดี๋ยวจะให้พวกเขาเอาไปให้ลูกดู วันหยุดก็เลือกชุดที่จะใส่ไปบ้านคุณปู่ด้วย ความกังวลที่ปะทุออกมาแล้ว เพราะความรักที่ออกมาจากสายตาของพวกเขาล้วนแต่จริงใจ พอลองเทียบกันดูแล้วตัวเองเหมือนกับตัวตลกที่คอยมอบความสนุกแก่พวกเขา ต่อให้ใช้ความคิดทั้งหมดไป ก็ยังสู้เสวียเสวียไม่ได้ ไม่ต้องรีบ เสี่ยวโหล เธอยังมีเวลาอีกมาก นี่มันแค่เริ่มต้น กลางคืน หลังจากเกิดใหม่ ฉันรู้ดีว่าต้องทำยังไง ถึงจะได้มาซึ่งพลังที่แท้จริง คล้ายกับความรู้มันอาจดูไม่เด่น แต่กลับมีประโยชน์ถ้าไม่ใช่เพราะชาติก่อนฉันเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มา ก็คงสอบได้คะแนนรั้งท้าย และไม่สนใจเสวียโหลที่เพิ่งเข้าเรียนก็ได้คะแนนสูงลิ่วอีกด้วย ออกไปสูดอากาศดีกว่า
誰かをずっ
ทำไมไม่มีเสียงกรี๊ดล่ะ ปกติพอเด็กผู้หญิงเจอกับเหตุการณ์แบบนี้ต้องตกใจจนไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นไม่ใช่เหรอ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับมังงะเรื่องการครอบครองภรรยาสุดพิเศษของนายน้อยใจเสือ EP ที่ 9-10 นะคะ แล้วก็ถ้าแอดพูดผิดตรงไหนไม่ได้อ่านคำไหนหรือว่าออกเสียงคำไหนผิดแอดก็ต้องขอโทษขอโพยในที่นี้นะคะ แล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอดนะคะสำหรับคลิปนี้แอดก็ต้องขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้ค่ะ บ๊ายบาย